ตอนนี้เรากำลังกินบุฟเฟ่ขาปูยักษ์กันนะครับ จากฮอกไกโดนะครับผมหรือเปล่าไม่รู้นะ แถวแถว Dotonbori นะครับผมก็ ตอนนี้หนุ่มสาวก็เริ่มจกปูกันแล้วครับนะฮะ แล้วก็มีหม้อปิ้งย่างส่วนบุฟเฟ่เบียร์ไม่มานะครับผมกำลังใกล้มาละ เดี๋ยวนี้มื้อนี้นี่ได้ข่าวว่าแพงมากนะครับ ก็ ดูบอลไม่จบครับ รีบกลับมากินฮะกลัวจะขาดทุนนะครับ เดี๋ยวจะชมบรรยากาศการกินนะครับผม เดี๋ยวถ่ายก่อนกินนะเดี๋ยวจะวางกั้งกล้องไว้ดี ไม่มีขาตั้งกล้องอยู่ เดี๋ยวไม่ต้องกินโชว์แล้วกันนะดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับผม รายงานจากโอซาก้านะครับ ส่วนโต๊ะอื่นๆก็ตอนนี้ก็เริ่มรับประทานกันแล้วนะครับผม โต๊ะนี้ก็จะเริ่ม
เอ่อมีสมาชิกกินปูไม่ได้ครับ
อุ้ย
นี่เขาแพ้
นึกถึงไอ้เหมียวเลยกินปูไม่ได้เลย
มีอย่างอื่นกินไหมครับ มีอย่างอื่นไหม
ร้านนี้มันจะเป็นปูหัว เนี่ยกินผัก
อะไรนะ มีอย่างอื่นไหมล่ะครับ มีอย่างอื่นไหม เดี๋ยว แยกกันนะครับ
แต่ว่าร้านถ้าเกิด
ปูเดียวเนี่ย
จิ้มอย่างนี้ได้เลย
มาแล้วครับ